ข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานสถิติจังหวัดสกลนคร วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นายราชศักดิ์ ยึรัมย์ สถิติจังหวัดสกลนคร ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดศูนย์ไปรษณีย์สกลนคร ณ อาคารศูนย์ไปรษณีย์สกลนคร ตำบลห้วยยาง อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ด้วยบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ได้จัดตั้งศูนย์ไปรษณีย์สกลนคร เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจ และการรักษาคุณภาพการบริการครอบคลุม สี่สิบสี่ ที่ทำการไปรษณีย์ในพื้นที่ สี่ จังหวัด ประกอบด้วย จังหวัดสกลนคร จังหวัดนครพนม จังหวัดมุกดาหาร และจังหวัดบึงกาฬ ในการนี้ นายนเรศ ไชยวงค์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานระบบไปรษณีย์และปฏิบัติการนครหลวง และรักษาการในตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหาร สายงานปฏิบัติงานภูมิภาค บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด เป็นประธานในพิธีเปิด